สวัสดีทุกๆคน นี่คือช่อง Nat Channel ช่องนี้ทำอาหารง่ายๆ มินิพัฟกรอบๆ พร้อมสอดไส้อร่อยๆ มาเริ่มกันเลย ละลายเกลือครึ่งช้อนชากับน้ำร้อยกรัม เนยนิ่ม ห้าสิบ กรัม คนหรือตีให้เนยขึ้นฟู ร่อนแป้งสาลีอเนกประสงค์ สองร้อยห้าสิบ กรัม คนให้แป้งกับเนยจับตัวกัน เทน้ำเกลือลงไปผสมกับแป้ง นวดจนกว่าส่วนผสมจะเข้ากันดี ส่วนผสมแป้งที่ได้ค่อนข้างแห้ง ใส่ถุงพลาสติกทิ้งไว้ให้คลายตัว ยี่สิบ นาที หลังจาก ยี่สิบ นาที ส่วนผสมแป้งจะนิ่มมาก รีดแป้งเป็นสี่เหลี่ยมขนาดประมาณ สามสิบคูณยี่สิบ เซนติเมตร เนยจืด หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม ทิ้งไว้ให้นิ่ม ทาเนยให้ทั่วแผ่นแป้ง พับสามทบ แรปด้วยพลาสติกนำไปแช่ตู้เย็น สามสิบ นาทีให้เนยแข็งตัว รีดแป้งให้ได้ขนาด หกสิบคูณสิบห้า เซนติเมตร ตัดขอบหัวท้ายเวลาพับจะได้เสมอกัน พับสามทบ แรปด้วยพลาสติกนำไปแช่ตู้เย็น สิบ นาทีให้แป้งคลายตัว รีดแป้งขนาดเท่าเดิม หกสิบคูณสิบห้า เซนติเมตร แบ่งแป้งออกเป็นสามส่วน พร้อมใช้งาน หนึ่งแผ่นแบ่งเป็นสี่ส่วน ถ้าไม่มีที่ตัดพิซซ่าใช้มีดแทนก็ได้ วันนี้ใช้ไส้ช็อกโกแลต และไส้เนยถั่ว สามารถใส่ไส้อย่างอื่นได้ ทาหน้าขนมก่อนอบด้วยไข่ไก่หนึ่งฟอง น้ำเปล่าหนึ่งช้อนโต๊ะผสมให้เข้ากัน อบไฟบนล่าง อุณหภูมิ สองร้อยยี่สิบ องศา เวลา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที พร้อมเสิร์ฟกับกาแฟร้อนๆ ถ้าคลิปมีประโยชน์ กดแชร์ต่อให้เพื่อน ถ้าชอบคลิป กดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจ
Um, today, um,
เสียงของความกรอบ แข่งกับเสียง
trying to play a bit of a, bit of a sideline, um, trying to get a game, but
ของทีวี ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบ สวัสดีค่ะ
how to try and uh, which I guess is what you normally end up doing, doing in these.